เปลือยเส้นทางรักแหม่มคัทลียากับบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตร ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ เป็นข่าวดังครึกโครมอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อนักแสดงมากความสามารถและกำลังโด่งดังในยุคนั้นค่ะ อย่างแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชหลังจากที่เจ้าตัวนะคะได้แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงค่ะ บีบีสงกรานต์กระจ่างเนตร แต่แล้วชาวเน็ตก็แอบเมานะคะว่าเธอนั้นท้องก่อนแต่งค่ะ จนกระทั่งเจ้าตัวนั้นทนกระแสสังคมไม่ไหวออกมายอมรับภายหลังนะคะว่าตัวเองนั้นตั้งท้องได้ห้าเดือนแล้วล่ะค่ะ และไทม์ไลน์เส้นทางรักของแหม่มคัทลียา และบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ช่วงเดือนสิงหาคม นิตยสารบันเทิงชื่อดัง นำภาพแหม่มคัทลียาไปร่วมงานแห่งหนึ่งมาลงตีพิมพ์ เป็นภาพทำให้สื่อมวลชนหลายแขนงให้ความสนใจเพราะว่าท้องเจ้าตัวมีลักษณะนูนขึ้นจนเห็นได้ชัด สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บรรดานักข่าวได้แห่กันไปเพื่อขอสัมภาษณ์นักแสดงสาวที่สตูดิโออัดรายการสมาคมชมดาว แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีงานเปิดกล้องละครดัง แหม่มคัทลียาได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องข่าวท้องไม่ท้องเป็นครั้งแรก โดยยืนยันว่าสาเหตุที่อ้วนขึ้นนั้น เป็นเพราะทานยาน้ำสตีเบลโลเข้าไป สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แหม่มพร้อมด้วยกับแฟนหนุ่มบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตรก็จัดแถลงข่าวบอกว่าตอนนี้ตนตั้งครรภ์ได้ประมาณ ห้า เดือนแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันมีลูกด้วยกันถึง สาม คนนั่นเองแหละค่ะ และย้อนกลับไปนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แหม่มคัทลียาแม็กอินทอชก็ควงสามีค่ะ ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักนะคะ หลังจากที่แต่งงานกันมานานหลายสิบปี และก็มีลูกๆที่น่ารักด้วยกัน สาม คนค่ะ ผ่านทาง Woody World นะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ พิธีกรก็ถามนะคะว่าพี่แหม่มเป็นคนอย่างไรในมุมมองของเรา บีบีก็บอกว่าแหม่มเป็นคนรักครอบครัวรักแม่รักพี่ชายมาก แล้วอีกอย่างที่ชื่นชมแหม่มเขารักอาชีพตรงเวลา ดูแลทุกคนให้เกียรติทุกคนที่ทำงานกับเขา เขาเป็นนักสู้ อดทน พยายามสูงเป็นตัวอย่างของนักสู้ที่ดี เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย อันนี้พี่แหม่มบอกนะคะ บอกว่าบีบีเป็นคนยังไง และเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับเราในความเป็นเรา ไม่ค่อยรู้จักเรื่องในวงการบันเทิง ไม่เคยดูละครแหม่มเล่นเลย เขามีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่คนที่เอาใจเราจนเกินไป เขาเป็นคนตรงๆชัดเจน เราเจอกันตอนอายุ สามสิบ กว่าไปแล้ว มันก็เลยตกตะกอนในหลายๆเรื่อง เป็นการเจอกันเหมือนผู้ใหญ่มากกว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาตรงประเด็น และมีเรื่องที่เขาดีมากที่สุดก็คือเขาเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นและมีความสำคัญมาก สำหรับผู้หญิงที่อยากจะฝากชีวิตเอาไว้ด้วย รักลูกมาก อยู่กันส่วนตัวชมกันไหมเอ่ย บีบีก็บอกนะคะว่าก็ชมนะ ส่วนพี่แหม่มบอกว่าคิดว่ามันมีความสำคัญนะ มีอะไรก็ควรบอกกัน มาบอกกันตอนที่เขายังมีลมหายใจจะดีกว่า และล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็เผยประกาศศาลนะคะ สั่งล้มละลาย พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดค่ะ โดยหนึ่งในจำเลยนั้นก็มีนายสงกรานต์กระจ่างเนตรนะคะ สามีของแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ